ก็สำหรับวันนี้ท่านใดที่มี พื้นที่นั่ง ที่สงบ ก็อยากให้ทุกท่านเลือกที่นั่งที่สงบ ที่สบาย แล้วเราก็จะนั่งขัดสมาธิ หรือจะนั่งบนเก้าอี้ก็ได้แต่ว่า ถ้านั่งขาขวาทับขาซ้าย มือขวาทับมือซ้ายก็จะทำให้ ร่างกายของเรานั้นมั่นคงแล้วก็สามารถตั้งสติ บำเพ็ญสมาธิได้อย่างสมบูรณ์แบบ และก็เป็นท่ามาตรฐานที่ ทุกท่านควรจะได้ศึกษาเอาไว้ หลับตาของเราเบาๆ หลับตาพอสบายๆ หลับตาพริมๆทำหน้ายิ้มๆ อย่าไปกดลูกในตา อย่าไปบีบดวงตาอย่าไปบีบเปลือกตา หลับสัก ค่อนลูก การหลับตาพริมๆอย่างเบาสบายไม่บีบไม่กดลูกตาเนี่ย จะทำให้กายเราผ่อนคลายได้โดยง่าย ให้กายสบายนะ หลักการก็คือวันนี้ เราจะปรับทั้งท่านั่ง ให้มีสติและก็สบาย เราจะทำการหลับตา ให้มีความรู้สึกสบายสบาย แล้วเราก็ปล่อยวางเรื่องราวต่างๆภารกิจ การงานก็เอาวางไว้สักครู่หนึ่งก่อน สงวนเวลาตรงนี้เอาไว้20นาที เพื่อการหยุดนิ่งของใจ เราเอาใจมาไว้นิ่งๆ สูดลมหายใจของเราให้ลึก สัก 5-6 ครั้ง ให้ร่างกายของเราทุกส่วนผ่อนคลาย ให้เบาสบาย ร่างกายของเราทุกส่วนผ่อนคลาย ตั้งแต่ศีรษะ ใบหน้า ลำคอ บ่าไหล่แขนทั้งสอง ไปจนกระทั่งถึงปลายนิ้วมือ ทุกสัดส่วนให้ผ่อนคลายให้หมด อย่าได้ตึงอย่าได้เกร็งอย่าได้เครียด จากนั้นก็มาสังเกต ที่ลำตัว เราสูดลมหายใจลึกๆก็เพื่อที่จะได้ เก็บเอาอากาศที่ดี ทำให้ร่างกายของเราสดชื่น ตื่นตัว แล้วก็ผ่อนคลายทุกสิ่งอย่าง เรื่อยไปจนกระทั่งถึงลำตัวหน้าท้อง ขาแข้ง ไปจนกระทั่งถึงปลายเท้า ให้ทุกสัดส่วนนั้นผ่อนคลาย ความรู้สึกนั้นปล่อยวางทุกอย่าง จินตนาการเหมือนเรานั่งอยู่คนเดียวแล้ว เรามีความสุข มีความสุขที่สุด จินตนาการแล้วเหมือนเรานั่งอยู่คนเดียวแล้วเรามีความสุขที่สุด ความสุขที่สุด เรารู้สึก ถึงความสบายอกสบายใจ แล้วก็ดีใจภาคภูมิใจว่า วันนี้ เราได้มา นั่งสมาธิ ตั้งแต่เช้า ถือเป็นความชนะ ใจตัวเองได้ เรียกว่าชนะแต่เช้า เพราะฉะนั้นให้มีความภาคภูมิใจ ให้ปลื้มใจนั่งแบบปลื้มๆ นั่งอย่างมีความสุข หลับตาพลิ้มๆ ทำหน้ายิ้มๆ แล้วเราก็ผ่อนคลายทุกอย่าง โลกทั้งใบให้เรานิ่ง ให้เราสบาย อยู่กับตัวของเรานี่แหละ ใจนิ่งๆ ใจโล่งๆ เราจะสังเกตว่าที่สุดของลมหายใจของเรานั้น ก็จะอยู่ที่กลางท้อง ที่สุดลมที่เราสูดลมหายใจเข้าไปธรรมดาปกติ แต่ถ้าหากเราสังเกตขึ้นมานิดหนึ่ง เราจะรู้ว่าลมนั้น เคลื่อนจากปากช่องจมูกเข้าไปภายใน ลมนั้นก็จะผ่านอวัยวะทุกสิ่ง อวัยวะที่ใช้ในการหายใจทุกอย่าง เราใจค่อยๆมาหยุดนิ่ง อย่างสบายๆ ที่กลางกาย ตรงกลางท้อง ซึ่งเป็นที่สุดของลมหายใจของเราตรงนี้ อยู่กับความสดชื่น อยู่กับความเบิกบาน อยู่กับใจที่สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ประคับประคองใจที่มีสติของเรา อยู่กับความว่างเปล่า ให้ใจของเรานั้นอยู่กับความว่างเปล่าที่ อยู่ที่กลางกาย อย่างสบายสบาย ซึ่งเราจะไม่ใส่ใจกับ ความฟุ้งอะไรใดๆทั้งสิ้น เราจะอยู่กับใจ อยู่กับความสบาย ความสบายที่ใจของเรานั้นพอยอมรับได้ ยอมรับสภาพความเป็นจริง เพราะฉะนั้นสิ่งที่ปรากฏในใจทุกๆสถานการณ์ จะเป็นความฟุ้งซ่าน ความ อะไรก็แล้วแต่ที่เกิดขึ้น ก็แค่เฉยๆกับทุกประสบการณ์ ไม่ต้องไปใส่ใจ ไม่ต้องไปติดตาม หรือให้ความสำคัญ หยุดให้เป็น เย็นให้พอ รอให้ได้ ก็จะเข้าถึงความสงบสุขได้อย่างง่ายๆ ให้รู้จักความสุข ที่อยู่ ภายในความสงบ เป็นความสงบนิ่ง เราจะเอาใจมาหยุดนิ่งไว้ที่สุดปลายลมหายใจของเราอย่างสบาย แล้วก็ค่อยๆประคับประคองความรู้สึก ประคับประคองด้วยความรู้สึกของใจที่นุ่ม เบาเบา ผ่อนคลายทุกอย่าง ใช้ความรู้สึก ใช้สำนึกลึกๆที่อ่อนละมุนละไม ค่อยๆประคับประคองอารมณ์ ด้วยความรู้สึกอิ่มเอม ความรู้สึกสบายใจ ความรู้สึกสุขใจ ให้มีความปลื้ม ให้มีความรู้สึกสบาย ผสานผสมกลมกลืนกันไปรักษาใจของเราให้เบา รักษาใจของเราให้สบายสบาย ท่ามกลางความเงียบสงบ จากนี้เราจะได้ นึกอธิษฐานจิต เพื่อตัวของเราก่อน ท่ามกลางใจที่สงบนิ่ง ให้ชีวิตของเราในวันนี้และวันต่อๆไป ประสบแต่ความสุขความสำเร็จทุกสิ่งอย่าง ให้มีสมาธิ มีสติสัมปชัญญะ มีดวงปัญญา ที่จะรู้เห็นไปตามความเป็นจริงทุกอย่างทุกประการ ทั้งทางโลกและทางธรรม ให้มีความสุขสมบูรณ์พร้อม ทั้งโลกียทรัพย์และอริยทรัพย์ทั้งหลายทั้งปวง เพื่อเป็นอุปกรณ์ ในการที่จะอาศัยอยู่บนโลกนี้ ขอให้มงคลชีวิตทั้ง 38 ประการจงมี เกิดขึ้น ไปทุกภพทุกชาติ และก็ขอให้บรรลุมรรคผลนิพพานได้โดยง่าย จากนั้นเราก็ขยายแผ่ความเมตตา ปรารถนาดีของเรานั้น ไปยังสรรพสัตว์ แผ่ขยายความเมตตาปรารถนาดีของเราไปยังสรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายนั้นจงมีความสุข ปราศจากทุกข์ ปราศจากเวรภัย พยาบาท ให้มีแต่ความแช่มชื่นเบิกบาน สดใสผ่องใส มีแต่ความร่ำรวย ชีวิตหน้าที่การงานก็ขอให้ สำเร็จสมปรารถนาไปทุกสิ่งทุกอย่าง การงานความสัมพันธ์ การติดต่อเจรจาสื่อสาร ครอบครัวบริษัทบริวารทีมงาน ทุกคน ทุกฝ่าย ให้สมบูรณ์พูนพร้อมดีไปหมด เราก็ต้องอธิษฐานจิตไปด้วย แล้วก็ทำใจใสๆ แบ่งปันความเมตตาปรารถนาดีของเรา ให้ขยายไป ประหนึ่งดวงอาทิตย์ส่องแสง เป็นศูนย์กลางของจักรวาล ให้ความสว่างแก่โลก และดาวทั้งหลายทั้งปวง เราก็ทำใจเราให้สว่างไสว ประหนึ่งพระอาทิตย์ ส่องแสงสว่างให้แก่สรรพสิ่งนั่นแหละ แล้วก็ขอให้วันนี้ให้เราตั้งจิตตั้งใจ รักษาอารมณ์ดี อารมณ์เดียว อารมณ์สบายๆของเราให้ได้ทั้งวัน จะประคับประคองด้วยรอยยิ้มด้วยใจที่สดชื่นแจ่มใสใจที่มีพลัง แล้วก็แผ่เมตตาให้แก่ผู้คนที่เราพูดที่เราคุยที่เราสื่อสาร ให้ความเมตตา ความยิ้มแย้มแจ่มใส และคำพูดที่ถูกกลั่นกรองด้วยสติสัมปชัญญะ ให้เป็นถ้อยคำที่สร้างพลังให้แก่ทุกๆคนที่เข้ามาในชีวิต เราจะประคับประคองเขาด้วยปิยวาจา ซึ่งก็เป็นการประคับประคองใจของเราเองไปโดยปริยาย เพราะนั้นวันนี้ให้ตั้งจิตตั้งใจระลึก แล้วก็หมั่นหาชั่วโมงหยุดนิ่ง หลับตาเบาๆ พักใจพักกายของเราให้สบาย อยู่กับความสงบในช่วงวัน ใจของเราจะได้คุ้นเคยกับความสงบสุข เมื่อเราย้อนกลับมานั่งสมาธิอีกทีหนึ่ง ความที่เราฝึกฝนอย่างมั่นคง ก็จะเป็นกำลังในการทำให้เกิดความชำนาญในการหยุดใจทำใจ ปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างได้โดยง่าย เพราะฉะนั้นต่อจากนี้ไปก็จะได้หมั่นฝึกฝนในทุกๆอิริยาบถ ทุกๆกิจกรรม จะฟังเทศน์ฟังธรรมพูดคุย รักษาใจให้สบายเอาไว้ก่อน รักษาความสบายไว้มากเข้ามากเข้าเดี๋ยว ใจก็จะเข้าไป อยู่ที่กลางกายโดยอัตโนมัติ ถ้าหากว่าเรามีสติ มีสัมปชัญญะที่สมบูรณ์พูนพร้อม มีความรู้ตัวทั่วพร้อมเกิดขึ้น เดี๋ยวความรู้สึกแห่งใจสัมผัสกับความสงบที่กลางก็จะเกิดขึ้น สัพเพพุทธาพลปตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะระคังพันธามิสัพพโส สัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะ สัทธาโสธีภวันตุเต
สาธุ
ก็ขอเจริญพรเช้าวันใหม่วันพฤหัสในวันที่ 16 วันนี้นะ